การเริ่มต้นของ Hardcore Team มันเกิดจากกลุ่มเพื่อนของพวกเราเนี่ยครับมีวิดีโอ Handycam
ก็ถือกล้องวิดีโอไปคนละตัว อยากอยากถ่ายอะไรก็ถ่ายอยากเก็บอะไรไว้ก็เก็บ
รวมกลุ่มกันเอาไปหาถ่ายเล่นถ่ายอะไรอย่างเงี้ย
ชักชวนกันไปถ่ายภาพตามงานต่างๆที่เกิดขึ้นในโรงเรียนแล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในห้องเรียนครับเหมือนบันทึกไว้
มันก็เป็นความทรงจำเล็กๆน้อยๆครับ
เห็นพวกพี่ๆอ่ะจำได้ว่าตอนนั้นผมอยู่ม สี่ พี่เขาอยู่ม หก กันกำลังจะจบละ ก็เห็นถือกล้องอ่ะคนละตัว
ผมเห็นเขาเล่นกล้อง
เดินอ้อมโรงเรียนถ่ายนู่นถ่ายนี่ถ่ายนั่น ก็คิดนะเหมือนกันว่า เป็นบ้าอะไรกันนะ
ก็เห็นผลงาน แบบมาเรื่อยๆครับก็ติดตามมาดู จากไฮไฟดูจาก YouTube มั่งอย่างเงี้ยครับพี่ ก็ เกิดแรงบันดาลใจครับพี่
แต่พอมาเห็นผลงานเขาจริงๆช่วงนี่แหละช่วงพี่เขาจะจบนี่แหละที่เขาถ่ายกีฬาสี ถ่ายแบบโอ้โห พี่แม่งเท่ว่ะ
อยากทำตามแบบเหมือนพี่ๆทำบ้างอะพี่
Hardcore Team มีความตั้งใจที่จะตั้งทีมขึ้นมาเพื่อบันทึกเรื่องราวที่ตัวเองชอบ
ความสนุกสนาน ภาพความทรงจำของแต่ละคน
เพื่อความสนุกของเรามากกว่า
ก็ด้วยความที่ไร้เดียงสา
โดยแบบไปเป็นกลุ่มแล้วถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเป็นแบบบันทึกความทรงจำของเราไว้
บันทึกเรื่องราวต่างๆครับของ พวกพี่ๆเขา
คล้ายๆวิดีโอไดอารี่เหมือนบันทึกเรื่องราววันๆที่ผ่านมาของเรา
ได้อยู่ได้นานๆแล้วก็ให้คนอื่นได้ได้ดูกันด้วย
จริงๆการเข้าร่วมของ Hardcore Team เป็นความคิด
เหมือนความฝันของเราทุกๆคนเนี่ยก็เดินมา เส้นทางเดียวกัน ว่าจะไปทางด้านนี้กันหมดทุกคนแล้ว
คือคือผมก็รักทาง ทางทำด้านอย่างนี้ด้วยนะครับ
ก็มีรุ่นพี่ครับเขามาชักชวน ให้มาเอ้ยมึงมา ทำงานกับกูไหมอย่างเงี้ยครับ
เหมือนแบบเข้ามาโดยไม่ไม่รู้ตัวก็ช่วยงานไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้
ผม พี่เขาโทรมาตอนแรกก็ดีใจมากครับ
ก็ไม่รู้นะครับว่า มาร่วมตอนไหนแต่รู้ว่า ได้อยู่ใน Hardcore Team แล้ว รู้สึกว่ามีแต่สิ่งดีๆครับ
ก็อยู่โดยไม่รู้ตัวครับ
แล้วก็เลยไม่รู้ว่าจะเรียกกลุ่มเต็งว่าอะไรก็เรียกว่า Hardcore
สิ่งที่ได้จาก Hardcore Team เลยก็คือเรื่องของ
ไปไหนไปด้วยกัน
ความเศร้าความเสียใจ
ความรู้สึกดีๆครับพี่
คือความยากลำบากความสุขอะไรเงี้ยคือรวมกันใน Hardcore Team ครับ
ก็บางทีเราไม่เคย สัมผัสในจุดนี้
ไปเที่ยวที่ต่างๆได้ผจญภัย
เหมือนมีเหมือนทั้งมีทั้งอาจารย์ทั้งเพื่อนนะครับเหมือนเพื่อนเป็นอาจารย์เราด้วย ขอบคุณมากครับ
ตอนไปถ่ายอาจารย์สมมาตรที่จังหวัดเลยขับรถขึ้นเขาไปเจอตำรวจอะจำได้เจอตำรวจ โคตรฮาเลย เจอตำรวจโบกทางจะไปไหนกันครับเอาถ่ายทำสารคดีครับครับครับขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยนะครับ
ผมจำได้ทุกเหตุการณ์ถึงแม้ว่าจะเก็บภาพมาไม่ครบแต่ว่าภาพมันอยู่ในหัวสมองเมื่อคิดถึงทีไรก็ ยัง ยังอยากกลับไปมันบรรยายเป็นคำพูดไม่ได้ครับมันต้อง ไปอยู่ในจุดนั้นที่ที่ผมเคยผ่านมา
ภาพที่เราได้ไป สถานที่ต่างๆกับเพื่อนๆไปในกลุ่มเดียวกันได้ไปที่ต่างๆไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงก็ยังไงก็ไปด้วยกันไม่รู้ว่าจะ ข้างหน้าจะมีอุปสรรคอะไรหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นยังไงหรือเปล่าแต่เราก็ เห็นมองไปก็เจอเพื่อนๆก็อยู่ด้วยกันเหมือนเดิมก็โอเคครับ
ทุกภาพเหตุการณ์นะครับเพราะว่าเป็นภาพที่ประทับใจมากเลยครับ
ทุกเหตุการณ์ผมว่ามัน มันเป็นอะไรที่บ่งบอกได้ดีที่สุดถึงความ ให้เราคิดถึงเพราะทุกอย่างมันสำคัญกับชีวิตสำคัญกับมันมีคุณค่ากับความทรงจำทั้งนั้นนะครับ
สิ่งที่จดจำได้ก็คืองานใหญ่ๆของพี่เลยก็คือ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ที วี Creation ครับ
ตอนที่แข่ง เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับผมประทับใจมากที่สุดแล้วครับ
Hardcore Team จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพ
ผมชาญณรงค์ปัญญากุลเพื่อนๆเรียกกันนะครับอาจารย์บิ๊กครับ
สิทธิกรจันทสารบอยครับ
ผมเอกวีศิริวัฒนาเลิศเบสครับ
อัครพลีกำเนิดไทยมิวครับ
ธนกิจแก้วเสน่หาอะตอมครับ
วุฒิวงศ์ทองขาวครับบาสครับ
พวกเรา Hardcore Team จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพ
เราก็อยู่กันมาถึงตั้งหกปีแล้ว
หกปีมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะหกปี
มันเป็นอะไรเหมือนที่เรื่องเพิ่งเพิ่งเคยผ่านมานะจริงๆแล้วเหมือนแบบมันเพิ่งผ่านมาได้ไม่นานอ่ะ
ผมถือว่าเป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างรวดเร็วมากครับแล้วก็มีความสุขมากด้วย
เราก็รวมกันมาได้ ได้ดีเลยนะรวมกันมาได้ถึงหกปีแล้วก็เป็นเรื่องอะไรที่แบบ เหมือนกับเป็นเรื่องที่ เล็กน้อยแต่ยิ่งใหญ่
หกปีเหมือนแป๊บเดียวครับที่ ได้เจอกันแต่ก็หกปีนี้ก็ถือว่า ได้มีอะไรผ่านมาในชีวิตที่ดีมากๆครับในหกปีนี้
อนาคตของ Hardcore Team ถ้าถามว่าคิดว่าจะเป็นอย่างไรผมอยากคิดว่าอยากจะให้เป็นเหมือนเดิมคือเพื่อนๆยังได้มาเจอกัน
อนาคตของ Hardcore Team ผมว่าอนาคตมันเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนนะครับ
อยู่กันอย่างนี้ตลอดไปไปเป็นจนแบบ จบแล้วก็ยังทำงานด้วยกันอย่างนี้อยู่ตลอดครับ
ผมก็อยากให้พวกพี่ๆทำงานกันไปเรื่อยๆครับ
ถ้า Hardcore Team ยังคงอยู่ต่อไปมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ
ก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับยังไงก็ Hardcore Team ก็ยังอยู่อยู่ในใจเหมือนเดิมครับ
ถึงแม้จะไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดแต่ก็ขอให้ Hardcore Team ยังอยู่ต่อไปก็แล้วกัน